คุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับเขาสรุปนะครับเก็บตกสาระบางคำตอบของคุณเศรษฐาทวีสินที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับโดยจะถามว่าเรื่องการการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเสร็จ หนึ่งถึงสอง ปีหรือไม่คุณเศรษฐารับปากไม่ได้จริงๆอันนี้ทางคุณเศรษฐาเนี่ยเขาบอกนะครับว่ารับปากไม่ได้แต่มันคือวาระสำคัญอันนี้ผมขยายความให้เนาะ แล้วก็ครม.นัดแรกคุยเรื่องทำประชามติก่อนเรื่อง ตั้งสสร โอเคอันนี้ก็ตามนั้นนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือคุณเศรษฐาผมจะไปนอนทำเนียบอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วันพอบ้านผมแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวาจริงๆเนี่ย ของทางคุณเศรษฐาเขาขยายความมาอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวนะครับจาก แหล่งข่าวของผมนี่แหละน่าเชื่อถือได้นะครับวันที่นายกรัฐมนตรีกับคุณเศรษฐาเนี่ยเขาไปเจอกันครั้งแรกเลยเนี่ย พลเอกประยุทธ์กับคุณเศรษฐาเขาเจอกันนะนะ ตอนนั้นเนี่ยแหล่งข่าวผมบอกว่าเขาถามว่าห้องทำงานเนี่ยมันสามารถปรับเป็นห้องนอนได้หรือเปล่า ซึ่งพอมาฟังวันนี้เออ ก็ก็ ก็ก็น่าจะมีมูลแหละที่เขาเคยไปถามพลเอกประยุทธ์ว่าเขาจะปรับไอ้ที่ทำเนียบเนี่ย ให้ให้ให้มีห้องนอนได้ไหมนะครับแต่มันก็ไม่ได้ใช่ประเด็นหรอกเรื่องที่บ้านผมแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางอันนึงผมว่าผมไม่ใช่ประเด็นแต่ในอีกอันนึงก็คือบ้านพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง มันเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งนั่นแหละแต่ว่าส่วนมาก นายกก็เขาก็ไม่ค่อยพักกันนะครับ เพราะว่าด้วยอาถรรพ์ด้วยผงผีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่กันนะเนาะแต่ก็มีคนที่อยู่ได้นะอย่างนายกชวนเนี่ยเขาก็อยู่นานนะครับที่บ้านพิษณุโลกเนาะ คุณเศรษฐาก็มีแพลนนะครับว่าจะทำบ้านพิษณุโลกเนี่ยเป็นกึ่งๆวอลลุ่มก็จะให้ทางคณะทำงานที่ปรึกษาเนี่ยไปทำงานกันอยู่ณตรงนั้นนะครับซึ่ง ปกติเนี่ยบ้านพิษณุโลกเนี่ยรัฐบาลซื้อมานะครับก็คือซื้อกลับมานั่นแหละ แล้วก็มีค่าบูรณะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหลายล้านนะหลายบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ประโยชน์บ้างก็ดีนะครับ ก็สรุปตามนี้เนาะส่วนใครเนี่ยจะไปดูนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังนะครับได้ที่ ไลฟ์ของไทยรัฐนะครับ